แอนนายังเป็นตัวที่เล่นได้อยู่นะแต่ว่า
ครับ เหลือห้า
บิกมีอะไรเปลี่ยนปะมันมีแค่กระแทกโล่ใช่ปะแต่ไม่ติดสตันใช่ไหม
ใช่ครับไม่ติดสตันครับ
แต่เหมือนมันไกลขึ้นด้วยปะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ มันดูคล่องตัวมากขึ้นนะครับ
อ๋อ
แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวต้องไปผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เล่นบิ๊กกิจเก่ามาแบบนานมาก <laughs> ลองป้าไม้ล่าบ้างดีกว่า
Attack commences in 30 seconds. I will find the key.
<coughs>
I thought my time in the field was done.
ตอน Overwatch อันแรกอะเวลาเซ็นอะเวลา ชาร์จอะมัน Discord ได้เลยเว้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันยิงไปแล้วมัน
Can't predict everything.
Discord ไม่ได้
อ๋อ
เพราะปกติมันจะยิงก่อนแล้ว Discord
ยิงก่อนแล้วก็แปะ Discord ตามมานะครับ
ใช่
combo นรกเลยบอกเลย
ปิงก็80ก็ไม่แย่นี่หว่า
เออจริง
Wither away. That's better.
เดอโล
Wound is truly mortal.
อุ้ย
Your end is within my reach.
โอ้จะช่วยโอลิซ่าไม่ทัน
Need a moment to recharge.
น้ำเหลืองหมด เออ
ยิงสู้วะล่ะ
อืม
จะมีติแล้วอะ
ครับโหเก็บอย่างไว
Pain is inevitable.
ดูโดนกรีด
ดู ผมเห็นเลือดมันอย่างไหลอย่างกับน้ำ
ดูโดน ใช่เมื่อกี้ยิงโดน5 เม็ดเลย
อ๋อ โคตรโหด
แล้ว Discord ตาย
สวยงาม
อันติเรามีแหละ
อ้าวโอ้
อะไรอะ อะไรอะ
บึ้มมาเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เอ้ยนี่ อยากให้แผ่เมตตาให้ก็ไม่บอกลุม ฮ่าฮ่า
ความป่าเถื่อนนี่มันคืออะไรเนี่ย
โคตรเถื่อนเถื่อนจริง ดูสิ
ใครมันยิงอะไรวะ
โอ้โห
I offer something more.
ใครมันยิงอะไร โอ้โหเจอ
Such grievous wounds.
ดันรถแหละไปเคลียร์คนก่อนดีกว่า
อุ้ย
ไม่มีใครอยู่ point เลยวะ
ไม่มีใครอยากดันรถแล้วอยากคิวมากกว่าหิวเลย
โอ้ย โคตรเจ็บ
Progress is seldom won with ease.
แบบเราจะเห็นกราฟ damage นี่เราจะรู้เลยใครมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
For the parched.
โอ้ยโดยเฉพาะถ้าเล่น DPS เนี่ย โอ้โหตายหมดเลย
Wither surrender to my will.
โอ้ยโอ้ตายตายตาย
Pain is inevitable. You're slipping away. Enhancing your vitals. Be nourished.
รอดได้ไงวะ
โอ้โหอย่างอึ้ง อุ้ย อะไรวะเนี่ย คุณเปรี้ยวผมรับขนมแทนคุณเปรี้ยว
Evolution is a painful path to
เฮ้ยหรือว่าตรงนั้นไม่ใช่เซนยตะแต่เป็นตัวอื่น ไม่รู้ว่าตะกี้มันเหมือนมันเล็งยิงมากลางดง
Receive my aid.
ไม่แค้นเหรอวะ
เฮ้ยมีคน
แค้นเหรอวะ
มีคนเกิดแค้น
Your strength becomes mine.
เออระเบิด
ไปเลย
เมตตา ไอ้ชิบหาย มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ คุณเที่ยวมัน
เอามันดูดลงเหวใช่ไหม
ไม่ใช่มันปัด มันปั่นอ่ะมันใช้เฮลิคอปเตอร์ผลักเรา
อ๋อมันได้ทำได้
ผมไม่ทันได้เตรียมใจ
ดู damage พาย
ผมแม่เจ้า 3,000
เยอะ เยอะ DPS สองตัว
A sip for the parched.
ใช่ดีเวสเรานี่แบบมือใหม่ เอาละตายแล้วโอลิซ่ารอกูหน่อยครับ โอลิซ่ารอหน่อยจ้า
เจออยู่คนเขามาเคลียร์ก่อน
โอ้มันไม่เคลียร์ให้เกาเอื้อ ตาย
อุ้ยมันได้ฮิว
Cannot escape me.
มันได้ฮิวจากไอ้นี่พอดีจากบิ๊กพอดีมันเลยไม่ตาย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัว เปลี่ยนเป็นเมสซี่ดีกว่า
ไอ้เคียเราไม่ได้เคลียร์ high ground ไม่โดนกดยิงฟรีแล้วมัน
จริงครับ
ไอ้ healer heal เราก็ไม่น้อยหน้านี่หว่า
ใช่
ออกไปได้ตายออกไม่ตายเนี่ย
โอลิซ่าใจเย็นจ้า เราเป็นคนเดียวเอง โอ้เดี๋ยว คนที่มาช่วยเป็นพระนะครับไม่ใช่ DPS นะครับ เฮ้ยเฮ้ยระวังมันกระหวกโอ้โห
ว่าพี่มหาชาติยิง
ยิงเลยก็ต้าต้าต้า โอ้ยเจ็บคอ
ตายตายตาย
ผมวุดให้เลยเนี่ย เอาให้สุด damage ต้องเอาให้สุด อุ้ย
เราตายวะ
โอ้ไม่ โอ้ตายหมดเลยตายหมดเลย
เราไม่แย่ ฮิวเราก็แย่เลย
ใช่ ผมว่าเราก็ ฮันโซมือใหม่ครับมือใหม่
หมายจริง มันข้างบนไม่โซเจอร์อยู่ข้างบน โซเจอร์สู้ไม่ได้แน่เลย
ตาย ไอ้ยาพึ่งขอโทษ ชุบหนึ่งตายสอง อุ้ยสวยครับ
บนข้างบนข้างบนไปข้างบนก่อน
นะเปรี้ยว โอ้จะเอตัวเองนี่หว่า
จะเอเลย
จะเอตัวเอง จะเอท่านผู้เจริญ
แค่มันน่ารักเกินไปวะ ช่วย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 
โอ้ไม่ ชุบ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 
เรามันไปที่คอปเตอร์ใส่เลย
จริงเฮลิคอปเตอร์มันแรงมากครับ สู้เขาโอริซ่าสู้เขา โอ้โหผมข้อนี้
มันเป็นข้าว
เราขอโทษ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยายผมอยู่ตรงกลางนั่นมันแรง เออ ขี้แตก นี่มันปั่นแล้วมันก็ดูดด้วยครับ
My skills are still needed. Improving your vitals.
โธ่อันโซ สแกนตรงนั้นเพื่อ
It's go time.
ไอ้
ไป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 
โอ้โห โอ้ย หันไปไม่ทัน ลิกิตมันจะกระทืบผม โอลิซ่ามันไถ มันเฮลิคอปเตอร์
อะไรวะ
โอ้โหผมโดนอะไรไม่รู้
คิวละ7,000มันจะ damage เรา5,000ไม่ธรรมดา
สุด
นะครับ
ของผม 7,900 เดี๋ยวนะ ให้ตายเถอะโอลิซ่าได้ damage สูงสุดแต่ผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ มันบูมาก
เก็บไปแล้วเพราะตี โอลิซ่ามันแรงอยู่แล้ว
<laughs> ดูมาทำ จ๋อม กูบินไม่ได้โว้ย เฮลิคอปเตอร์ทางตรง